โดนเด้งแล้วผู้กำกับรองผู้กำกับแม่วงจังหวัดนครสวรรค์เซ่นคดีฉาวแห่ติดแฮชแท็ก5เดนนรก จากกรณีคดีรุมโทรมหญิงสาวอายุ 18 ปี เหตุเกิดในพื้นที่สภ.แม่วงจังหวัดนครสวรรค์และมีการแจ้งความดำเนินคดีตั้งแต่ 4 เดือนที่ผ่านมาแต่คดีไม่คืบหน้าจนกระทั่งถูกมานำตีแผ่ในโลกออนไลน์จนเกิดแฮชแท็กใน Twitter 5เดนนรกล่าสุดเรื่องนี้วันที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลตำรวจโทอภิชาติ ศิริสิทธิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 ได้เซ็นคำสั่งตำรวจภูธรภาค 6 ที่ 312/2564 เรื่องให้ข้าราชการตำรวจปฏิบัติข้าราชการโดยใจความระบุว่าโดยมีการเผยแพร่ข้อมูลทางสื่อสังคมออนไลน์ร้องเรียนกรณีการสืบสวนสอบสวนล่าช้าในคดีความผิดเกี่ยวกับเพศของสถานีตำรวจภูธรแม่วงจังหวัดนครสวรรค์ดังนั้นเพื่อให้การสืบสวนข้อเท็จจริงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 14 แห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พ.ศ. 2547 และข้อ 8 วงเล็บ 2 แห่งระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าด้วยการสั่งให้ข้าราชการตำรวจไปปฏิบัติราชการภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พ.ศ. 2563 จึงให้พันตำรวจเอกธำรงจิกิจศิลปินผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่วงจังหวัดนครสวรรค์และพันตำรวจโทประเสริฐจากสุรุ่งฤทธิ์รวีของผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่วงจังหวัดนครสวรรค์ปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธร 6 โดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ทางตำแหน่งเดิมและให้ผู้กำกับการอำนวยการตำรวจภูธรภาค 6 เป็นผู้กำกับดูแลตามคำสั่งกรมตำรวจเดิม 1212/2537 เรื่องมาตรการควบคุมและเสริมสร้างความประพฤติและวินัยข้าราชการตำรวจนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ